โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่ผมอีกเช่นเคย
น้องน้องเบอร์สี่โดนตรงไหนอะ
มา วันนี้เรามากับคนดังนี่ลุงหนวดนี่กับนี่แซกไหวนี่
ฮัลโหลสวัสดีครับ my friend
ไหวไม่ไหวไม่รู้ไม่รู้ไหวแน
น้องเมนน้องเมน หน้าลงหน้าลงหน้าลงมีตัว
่ มานี่มาดูไฮไลท์กันดีกว่า
จบจบจบ
โอ้ มาดิชาน มาดิ อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ย ที่มาเปิดผิดนั่งครับนั่งยิงครับเปิดผิด ถ้าเปิดผิดเราต้องนั่งยิงนะ จะสู้กับเขาไม่ได้เดี๋ยวตาย มีตัวมีตัวเอ้าไอ้หนุ่มมาจากไหน มาจากไหน ไปไหนจ๊ะ เอ้าหลุดไหมเนี่ย มาดูนี่โดดล่มโดดล่มอ่ะ ไหนอยู่ไหนนี่ได้ปืนมาดิ เอ้ยเอ้ยมีตัวสองตัวเลยเว้ย อ้อมไปไหนวะ ดาวไปดิเอ้าใครลาดอ่ะ ใครมันลาดลาดบ้าง ลาดมาลาดกราบ เอ้าปืนไปไหนอ่ะซองยาวไปไหนอ่ะ มาดิแดงเกิดเอ้าโดนลาด เดินลาดแล้ว เดินลาด วายยิงก่อน ยิงกล่องเอ้าใครมายิงลุงนวดเนี่ย ตายไปดิเฮ้ยลุงหลังเข้า มาดิเจ๊ มาดิ แซกดาวพี่แจ็คตายเอ้า พี่แจ็คไม่ได้มาตายน่ะ มาดิ มาดิวะแล้วพอมาอยู่บนเนี้ยมันจะได้ตังไงตังจากยิงคนไม่ก็ยิงกล่อง แล้วพอมันกิจกรรมนี้เสร็จไงมันจะไปตรงนู้นอ่ะ7 ปีนู่นอ่ะ ใน นั่นอ่ะในป้อมนั่นอ่ะแล้วมันจะมีตังไงตังจากไอ้นี่ไปซื้อของอ่ะอันน่ะเห็นไหมมันไปแล้วมันไปได้ไงวะ เดี๋ยวเราก็ต้องตามไปครับ เดี๋ยวตายเดี๋ยวดีเนี่ย เกือบตาย ไปครับเวลาจะหมดแล้วต้องไปถ้าเวลาหมดเนี่ย5 วิแบบเนี้ย มันจะไปให้เองนะมันจะไม่หลุดออกนะมันจะไปตรงนี้ให้เองเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยถ้ามีตังค์เนี่ยซื้ออะไรก็ได้เนี่ย นี่ ซื้ออะไรเดีย นี่ซองควงป้าให้หัวใจทำไมเนี่ยบ้าปะเนี่ย จะทิ้งของก็ทิ้งไม่ได้ อีป้านี่ มึนวะเนี่ย มาเลยโดดลงมาละ มีหลายอย่างอ่ะวันนั้นอ่ะ แซกไหวเชล ตายไม่มีใครชุบ อ้าวชุบแล้ว ชุบมาแล้ว อ้าวเขายิงแล้ว มีตัว
น้องน้องเบอร์สี่โดนตรงไหนอะ
เฮ้ยมีตัวนึง มาดิสู
ฮัลโหลสวัสดีครับ
มาดิสู
my friend
เดี๋ยวก็เปิดมาสูเอ้ยสู
น้องเมนน้องเมน
ดาว
หน้าลงหน้าลงหน้าลงมีตัว
หมดตี หมดตีได้จ้า พี่สุของผมพี่ ของผมพี่บอม บอมบอม
แล้ว
อิงอิงอิงอาลุงดาว
ทำไมเป็นแบบนี้
ชุบลงชุบลงชุบลงชุบ
ตรงตำแหน่งลุงเนี่ยสอ
ชุบลงก่อน
งตัว
ได้มีตัว
สามเบอร์สามลุงอยู่กับเบอร์สามลุงสองตัวสองตัว
ไอเข็มลั่นจัดไง นี่ตรงนั้นมีตัว
มาแล้ว
ทำยังไง
เสียอยู่ ไป ไม่ทันถึงพื้นเลย
มันโดดมาไหมเนี่ยโดดขึ้นมาไหมเนี่ยเอาลุงหนวดดาว
จบจบจบ
เอาทำไมเนี่ยมา อยู่ไหนเดี๋ยวลงไปแล้วเอา นี่ไงเอาเปิดผิดต้องนั่ง วัดไม่ได้เดี๋ยวตาย ไหนมีอีกไหมเอ้ยมีคนโดดลงมา เอ้ยมาดิ สงสัยไม่อยู่ ไม่อยู่แน่เลยเนี่ย แต่แดงเถือกอ่ะ อะค่ะ 22 อันเอ้ยใครตอดมา นู่นอยู่นู่นโอ้ เฮ้ยป้าป้าบอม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  โอ้ยยิงมาไหมวะเฮ้ย ไก่ยิงมาไหมวะ อ๋อ ยืนวัดเหรอยืนวัดเหรอยืนวัดก็ไป ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะไอ้ชาย มาดิหญิง มาดิมาดิตึงนะเหรอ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  มาดิตึงยิงดิว้า ไม่ได้ตึงขาต้องแข็งก็ไม่ต้องไวเว้ย ยืนแบบนั้นไม่ได้ งะฮ่า ต้องเข้าวงก่อนเดี๋ยวตาย อุ้ย ไหนมีตัวดีดไปบ้างเมื่อกี้มันเห็นเฮ้ยเปิดไปเปิดไปเอาดาวเฉย ได้คิวด้วย ว่ะว่ะฮ่าฮ่า
อยู่กับลุงมีตัว
ซื้อผมมาสวนรุ่นใครในจังหวะเนี้ยมาดูเปิดนี้มันดีกว่า
แถวโกดังเลยแถวโกดังเลยมีตัว
เอ้า โดดทำไม
สามตัวเลย กระโดดมา
ละ มันก็สวย
แถวโกดังได้นะครับ
มันก็รู้เลย โอ้กระสุนไม่ได้หมดวะ
เอาไปดึงเครื่องก่อน
ครับเข้า
เอา
โชคดีครับโชคดีครับ
ไม่กลัวมัน
ไม่หัวสูงเลย
ไอ้ดับหลุยมีตัวหนึ่ง วิ่งขึ้นไปแล้วในบ้านนี้อีกตัว
ลงสามตัวเนี่ยนอกบ้านตัวนึง นอกแล้วเดี๋ยวกูดัน
แต่มันยืนยิงไม่มีใครเปิดมาเลย
ต่อเลย นอกบ้านนะนอกบ้านมีตัวนึง
บ้านแดงบ้านแดง
ไอ้วอลขาวไอ้วอลขาวเลย ขาวไอ้ยาว
โอ้โหไม่อัพนะ
เนาะ ตกใจเลย ถ้าเล่นมันจะเล่นแบบ แม่งใส่เอฟเฟกต์ไม่ได้เลยว้าย
อืม
ปืนเหี้ยอะไรวะเนาะ ว่าละ เนาะ เฮ้ย
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to.